สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะโยผมคือเก่าแล้วครับ จ้านเต๋าโยช่องเต๋าสายกลางเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องสิเฮ็ดหัวบั้งไฟให้เบิ่งเนาะครับนี่ อัดหัวผมเฮ็ดหัวแบบใหม่เนาะครับเนาะนี่ ตัวนี้ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางเนาะครับพี่น้อง ใส่หัวแล้วก็หัวเผาแล้วก็หัวเป่าแล้วก็ลำโต้เนาะครับนี่ ลำโต้นี่ ทอเฮาตัดบ่ต้องเอา55เนาะครับเนาะตัดครึ่งนึงแล้วก็หาขอต่อแบบนี้เนาะครับ เอาขอต่อตรงก็ได้เนาะครับพี่น้องขอต่อตรงหัวบ้านหัวหยังก็ได้นำมาต่อ นี่ ตัวนี้อัดบ่ค่อยงามเนาะครับพี่น้อง ลองอัดเบิ่ง สิเฮ็ดหัวแบบใหม่เนาะครับ ตัวนี้อัดออกมาแล้วมันบ่ค่อยงาม นี่ตัวนี้ฝาที่เฮาตัดลองเบิ่งเนาะครับ ถ้าเฮาบ่ได้เฮาก็วัดขึ้นวัดลงเนาะครับถ้าสัตว์มันน้อยเฮาก็ เพิ่มขึ้นเนาะครับเพิ่มขนาดลงแล้ว เพิ่มกำลังแรงกดลงนะครับเนาะแล้วก็ ตัวนี้ถ้ามันใหญ่แห้งหลายเฮาก็ลดลงแล้วก็ ลดแห้งกดที่เฮากดไม่แรงลงเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้ถือว่าใกล้เคียงแล้วเนาะครับพี่น้องนี่ เกือบงามแล้วครับนี่หัวต้องเอาหัวให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเนาะครับพี่น้อง ให้มันอ้วนกว่านี้เนาะอ้วนกว่านี้ หน่อยนึง นี่ต่อไปผมสิอัดตัวนี้ให้เบิ่งเนาะนี่ อัด เดี๋ยวจะหน่อยผมไปเขาบล็อกก่อนพี่น้องแล้วก็ไปอัดเบิ่งแล้วหลังจากที่ผมอัดเมื่อกี้แล้วนี่ อัดให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ผมสิเอาหัวแบบนี้เนาะครับเนาะ เฮาสิเฮ็ดให้มันบ่นี้บ่ต้องให้เป็นร่องแบบนี้เนาะ นี่มันนี่ออกมาคล้ายๆหัวแบบเดียวกันนะพี่น้อง เฮาก็จำที่เฮาขีดไว้เนาะครับอัดไว้นี่เฮ็ดให้หัวเป็นแบบนี้เฮาก็สิอัดแบบนี้เนาะครับเนาะตัวนี้ผมลองใส่หัวเผาแล้วก็หัวเป่าแบบนี้เนาะซัดหน่อย ซัดหน่อยซัดหนึ่งแล้วก็ ซัดที่สองซ้ำกันเนาะครับเนาะนี่ หัวเผากับหัวเป่าซ้ำกันเนาะแล้วก็เป็นมือลำโตเนาะครับนี่คือกัน ตัวนี้ผมอัด ตัวไตนี่ผมอัด1 2 3 4ตัวนี้ผมอัด6ซัดเนาะครับเนาะแต่ตัวนี้ผมอัด4ซัด แต่ตัวนี้ที่มันบ่ค่อยงามพี่น้องนี่หัวมัน นี่ ตัวนี้ผมลองกดคอยเนาะตัวนี้ผมกดกับตัวนี้กดซ้ำกันเนาะครับนี่กดซ้ำกันลองหัวกับลอง มือเผามันสิอยู่ระหว่างนี้เนาะ ระหว่าง2เส้นกัว2เส้นครึ่งถึง3เส้นเนาะครับพี่น้องนี่ ให้พี่น้องไปปรับใส่เอาเนาะครับเนาะให้ไปตัดฝาแบบนี้ลองเบิ่งแล้วก็ แก้ไขเนาะครับเนาะแล้วก็ บ่ต้องตัดทอยาวเนาะครับนี่ตัดทอครึ่งนึงหาหัวขอต่อตรงก็ได้เนาะครับพี่น้องขอต่อตรงแล้วก็ มาอัดเอาหัวแบบเป็นเอกลักษณ์ของเฮาเนาะ ว่าเฮาสิเอาหัวแบบนี้เนาะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะถ้าผมสิเอาหัวให้มันใหญ่กว่านี้เนาะครับเฮาก็ต้องไปเพิ่มสัตว์ เพิ่มซัดตัวนี้อีกเนาะครับเพิ่มซัดแล้วกดแรงกดลง แรงกดลงให้มันเหลือจาก6มิล7มิลให้มันเหลืออยู่ประมาณ5มิลเนาะครับมันสิออกมาให้มันบัดนี้มันสิอ้วนเนาะครับเนาะ แล้วก็ ให้เฮาลองปรับใส่เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเก่าแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ